ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลอง นี่ เอาแกงไปให้สาวดาวก่อน วันนี้ลงวัดเด้ จะไปซื้อหมู บ่ทันหมู แต่งตัวแล้วได้ น้องสาวค่อยจะไปวัด นี่ นี่น้องสาวสุดที่รัก แต่งตัว แต่งตัวแล้ว โอ้ คือใส่เสื้อสวยแท้เฮ้ย
เสื้อ
โอ้
เสื้อซื้อมา
งาม
ตะกร้าอยู่หั่นน่ะ ปะล่องอะ
เออ แกงหน่อไม้
ได้เฮาไปส่งเงินผู้ปกครองพร้อมเลย
เออ ก็เลยแต่งตัวสวยใช่ไหม นี่เด้อ นะ
เออ
แกงสองถุง
เออ
อ้าว ของเพียบมื้อนี้เต็มตะกร้าเนาะ เจ้าไปส่งได้เนี่ย
เออ
ดาวเอ้ย สามคน
เออ ไปส่ง
เต็มถ้วยเต็มชามไว้ให้เขาแล้วก็
มา
มาไปส่งบอกอันนั้นไปโรงเรียน
เกี่ยวข้าวแล้วบ่อาแดง เฮ้อ ข้าวไปเลยเจ้าใส่น่ะ โอ้ โกจอน กข
มันจะกระสอบทั้งหมด
29 เฮ้ย 39
ของหมดแล้วเนาะ
บ่หลายปีนี้ ข้าวไผก็ลุบ ปกติค่อยได้ ปกติ 60 ผู้ใด นาค่อยนะ สองไฮ่นะ อันนี้มันมาทำลาย
สองอันนั้นเนาะ
ฝนมันเข้าพายุ น้ำมันเชาะ คะนาลุ คะนาลุมันมีได้เข้า ไปหาซื้อแมงแก้วเด้อ แม่บี ไปหาซื้อแมงแก้ว เยอะกินแมงแก้ว อีนายนั้นมาหรือบ่ เข้าพุเลยแม่ละเด เข้าผู้บ่ ชีแล้วบ่ เอาแบบสี่กระสอบพุ้นไหม เฮิงสังสีไหม โอ้ ตะลีเมือแล้วพุ โอ้ เสียงโก๊กๆ เมือแล้วบ่ทันซ้ำ ยายนั่นบ่มาขาย ไม่มาขาย แตง ไม่ทันตาลี ตาลีไปแล้ว ไม่ทันก็จะเอา อายมไปสิเลย พูน
กูก็แปะให้เรา
ไอ้ข้อเข้าเพนเลยนะเด้ โอ้ย ยัดเข้าไปเถอะเนาะ
ก็ออกจากหลังกาเข้า
3,000 มาละ 2,000 เออ 6,000
กินข้าวกับเปื้อ บ่
33 มารวมแล้ว ไปเห็นตัว 1,500 7,500 เลย เอาก็เปลี่ยนเอา หมูเปลี่ยนอันนี้ เปลี่ยนอันนี้ ตั้งวิธีเปลี่ยนอันนี้ พอทั้งเทิง นี่เห็นเบิดนะ 6,000 ตาสาม
บ่เติ้นถุงอันนี้จะเอาบ่ ค่อยใส่เลยนะ
เอาเลยไหม
อากายกินข้าวแล้วบ่แก
ไม่กินข้าวเช้า
ฮะ บ่กินข้าวเช้า ชมพ่อผอมเนาะ
อุ้ยชื่อชมแล้ว เจ็บขอโทษเลย
เขามากินข้าวคอยเลย หีมาอย่าให้ คนเก่งของยาย โอ้ย ผู้เห็นบ่ ให้ไอ้ผู้เนาะ
ให้ไอ้เผือ
เขาบ่ได้ตี คนเก่งคือหยังนี่ สวัสดีคุณยายแน่นี่ เบิ่งแน่เขาเบิ่งนะนี่ทั่วโลกนี่
มาเช็ดตัวนั้นสิ
เช็ด <laughs> เช็ดขี้มูก ใส่พ่อเฒ่า ใส่อันอีโพะแล้ว อีโพะกินข้าวกับหยัง แกงหน่อไม้เมื่อคืนนี่บ่ ข้อยแกงเมื่อกี้นี่ ฮิปมากินข้าวไปโรงเรียนนะไป ยืนอยู่ในไหนเดี๋ยวนี้ ฮะ ทอดแล้วบ่ ทอดแล้วบ่ไข่นะ มากินล่ะ มากินข้าว แปรงแข้วก่อนบ่ เด็กน้อยงี่เง่าตอนเช้า งี่เง่าได้ลูกน้ำ เอ๊ะ ตัวเล็กนอนนี่อ่ะ นอนนี่บ่ลูกบ่ เออ นอนคนเดียวเนาะ นอนคนเดียว ลูกน้ำไห้บ่เมื่อเช้านี่บ่ บ่อีหล่า ลูกน้ำไห้เท้าบ่ โอ้ย อีหล่าเอ้ย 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 นอนอยู่คนเดียวนะจ๊ะ ลูกน้ำไห้บ่ เออ ลูกน้ำไห้เนาะ นอนอยู่คนเดียว ไม่มีแม่ แม่ทิ้งหนูบ่ แม่ทิ้งหนูบ่ แม่ทิ้งหนู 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 เอา ขบมึงยายตั้งแต่จังไหน โอ้ย อันนี้ พูน พูน เพิ่นว่าเป็นกระดูกบ่ แม่เอามือยายเป็นกระดูกเฉยเลย แกนี่นะ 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 หมานอนคนเดียวได้กาย สู้บ่ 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 โอเคค่ะ ยายขอจบคลิปแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย